รีวิวเกม Zelda Skyward Sword HD เกมดี แต่ยังไม่สุดทาง Nintendo หยิบเอาเกม Zelda ภาคที่ 16 ของซีรีส์กลับมาทำใหม่แบบ Remaster เพื่อฉลองครบรอบ 35 ปีเกม Zelda บนเครื่อง Nintendo Switch หลังจากเล่นพร้อม cast เกมไปด้วยแล้วครบ 16 ตอน ใช้เวลาเล่นไปกว่า 44 ชั่วโมงแล้ว เราจึงพร้อมมารีวิวภาพรวมของเกมให้ได้รับชมกันครับ ภาพกราฟิกได้รับการอัปเกรดใหม่หมดในรูปแบบ HD High Definition การโหลดเกมเปลี่ยนฉากทำได้อย่างรวดเร็ว แม้จะเป็นฉากขนาดใหญ่ก็ตาม การแสดงผล แสง เงา สีสัน ให้รายละเอียดที่คมชัด การเคลื่อนไหวแอคชั่นเป็นธรรมชาติ ถึงแม้กราฟิกจะได้รับการพัฒนาขึ้นมาก แต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพเครื่องแล้ว เรารู้สึกว่า ภาพน่าจะปรับให้มีรายละเอียดที่ดีกว่านี้ได้ แต่ด้วยข้อจำกัดของตัวเครื่อง Switch เองนั้น อาจส่งผลต่อ frame rate คาดว่าผู้พัฒนาต้องการให้เกมมีความ smooth ลื่นไหล ไม่กระตุกจนส่งผลเสียต่ออารมณ์ต่อเนื่องในการเล่นเกมนั่นเองครับ เนื้อเรื่อง จุดเด่นของภาคนี้ยังคงเน้นไปที่การเล่าเรื่อง ซึ่งมีความสำคัญต่อซีรีส์เกมมากที่สุดภาคหนึ่ง การย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวจุดเริ่มต้นของเกมเซลดาบนเกาะลอยฟ้าสกายลอฟ ความเกี่ยวพันของเซลดากับเทพธิดาช่วยคลายปมถึงหน้าที่ผู้ป้องกันโลกจากการรุกรานของราชาปีศาจร้าย ผู้ซึ่งพยายามแย่งชิงไตรฟอร์ส เกมได้เล่าถึงที่มาที่ไปความเป็นมาทั้งหมดของตัวละครและดาบ Master Sword จุดกำเนิดของกานอน บอกเล่าต้นกำเนิดของเกมได้อย่างลงตัว สนุกสนานน่าติดตาม ทางทีมผู้พัฒนาได้ใส่ใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ ชูเป็นจุดขายหลักอันโดดเด่น ใครที่ชอบเสพเนื้อเรื่องเข้มข้น แนะนำให้หามาลองเล่นครับ ระบบการเล่น รูปแบบของเกมยังคงเอกลักษณ์ความเป็น action puzzle RPG เดินเนื้อเรื่องผสมแอคชั่นฟันดาบ ใช้ไอเทมพิเศษช่วยผ่านด่าน แก้ปริศนาตามจุดที่ไป ด้วยเกมเวอร์ชันแรกวางขายบนเครื่อง Wii และ Wii U ที่เน้นจุดขายเรื่องเซ็นเซอร์การควบคุมแบบ Motion Plus ตัวเกมภาคนี้จึงมุ่งเน้นไปที่การโจมตีด้วยดาบและโล่เป็นหลัก การควบคุมจึงใช้ทั้งมือด้านซ้ายแทนการใช้โล่ และมือด้านขวาแทนการใช้ดาบ แม้ตัวเกมภาค Remaster ทำใหม่นี้ จะได้รับการปรับเปลี่ยนในการควบคุมให้เล่นได้ทั้งจอยโปรและจอยคอน แต่จากการเล่นจริงนั้น กลับพบปัญหาในการกดสลับอาวุธกับการโจมตี รวมถึงการปรับมุมมองที่สร้างความสับสนให้กับผู้เล่น ซึ่งต้องอาศัยเวลาในการปรับตัวอยู่ไม่น้อยเลยครับ จากการทดสอบเล่นด้วยจอยคอนของ Switch ยังพบว่าเซ็นเซอร์ยังจับได้ไม่แม่นยำเหมือนระบบ Motion Plus บนครั้งเล่นบนเครื่อง Wii หรือ Wii U เกมภาคทำใหม่นี้จึงเสนอทางเลือกให้ผู้เล่นได้เลือกเล่นใช้จอยทั้งสองรูปแบบ ซึ่งให้อรรถรสประสบการณ์ในการเล่นเกมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง Dungeon คืออีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเกมเซลดาที่ผู้เล่นต้องเผชิญกับ monster การแก้ปริศนา อาศัยไหวพริบเชาวน์ปัญญาในการคิดเลือกใช้ไอเทมพิเศษในการผ่านด่าน มีทั้งแบบยาก แบบง่ายผสมปนเปกันไป รวมถึงการวางกับดักจากผู้พัฒนาเกม ให้ผู้เล่นได้มึนงงในวิธีการออกแบบที่ชวนปวดหัว มีหลายปริศนาที่ต้องอึ้งจนคาดไม่ถึง dungeon ในภาคนี้มีให้เข้าไปผจญภัยบริหารสมองถึง 6 แห่งด้วยกัน ระหว่างทางอาจจะมี mini boss มาดักรอ ส่วนปลายทางก็มีบอสที่ต้องอาศัยทักษะในการเรียนรู้วิธีการโจมตีของมันจึงจะปราบได้สำเร็จ เพลงประกอบเกม Skyward Sword เป็นเกมเซลดาภาคแรกที่ใช้วงออเคสตรามาบรรเลงเพลงประกอบในเกม จึงทำให้เกมมีเพลงบรรเลงที่แสนไพเราะ เสียงตัวละครอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็ได้อารมณ์ตรงกับ character ของตัวละครหลัก เกมนั้นมีข้อสังเกตในบางประการ ตัวเกมมีอาการกระตุกจาก frame rate ตกบ้างในบางช่วงของการเล่น ภาพกราฟิกในเกมน่าจะพัฒนาได้สวยกว่านี้ การควบคุมเกมที่ออกแบบมาใหม่ แต่ก็ยังควบคุมเกมได้ยากอยู่ดี เนื้อเรื่องดำเนินไปอย่างเชื่องช้าอืดอาด บอสในเกมนั้นง่ายไปสักหน่อย บทสรุป The Legend of Zelda ภาค Skyward Sword HD ก็ยังจัดอยู่ในเกมสนุกน่าเล่น ทั้งระบบแอคชั่นวัดกึ๋น การแก้ปริศนาอันท้าทาย รวมถึงเนื้อเรื่องที่น่าติดตาม เป็นเซลดาภาคขึ้นหิ้งอีกตำนานของซีรีส์ที่แม้จะล่วงเลยมานานถึง 10 ปีแล้วก็ตาม แต่มนต์ขลังความอลังการในทุกด้านยังคงอยู่อย่างครบถ้วน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยสัมผัสภาคนี้ หรือผู้เล่นที่อยากจะย้อนระลึกความทรงจำอีกครั้ง จะเล่นเสพเนื้อเรื่อง หรือเล่นเก็บของให้ครบหมด ก็ถือว่าเป็นเกมสุดคุ้ม เล่นได้ยาวนานมากกว่า 30 ชั่วโมง ชนิดที่ซื้อแล้วไม่เสียดายเงินอย่างแน่นอนครับ สรุปได้ว่าภาค Remaster ครั้งนี้ของเกมเซลดาเป็นเกมที่น่าเล่น เป็นอีกเกมที่เราแนะนำให้สำหรับผู้ที่มีเครื่องเล่น Nintendo Switch หามาลองห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง